สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก 80-90% ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันครับ กับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกระหว่างทีม เอชเจเค เฮลซิงกิฟินแลนด์ปะทะมาริบอร์สโลวีเนีย สนามโบลอารีนาเวลา 5 ทุ่ม ราคาบอล เอชเจเค เฮลซิงกิต่อ 0.5 -5 ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีม เอชเจเค เฮลซิงกิชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มาริบอร์ฟอร์มค่อนข้างจัดว่าห่วยเลยทีเดียว ด้วยการชนะ 1 แพ้ 4 ความพร้อมล่าสุดของ 2 ทีม เอชเจเค เฮลซิงกิ เอชเจเค เฮลซิงกิตัวแทนจากประเทศฟินแลนด์เพิ่งจะบุกเจ้า AC อูลู 1-1 ในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากมานูเอล มาติก รูปริสกี้ และเวนโตรี โมเรน 3 แข่งเดี่ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดคาดว่านัดนี้เตรียมจัดทัพในระบบ 3-1-4-2 โดยมีมาลิก อาบูบาการี กับแอนโทนี โอลูซันยาผนึกกำลังกันล่าสกอร์แดนหน้าตามระเบียบ มาริบอร์ตัวแทนจากประเทศสโลวีเนียเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับโอลิมเปีย 0-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงฟาดแข่งจะไร้เงา มาติน มิเลก แม็ก วอตสัน อัสเบจุก อเล็ก ปิเลอร์ 4 แข้งเดี่ยง ซึ่งไม่สามารถใช้งานได้อย่างแน่นอน คาดว่าแมตช์นี้เตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยมีโรโก บาตูรินาออกสตาร์ทยินหน้าลาตะข่ายทัศนะของบอลทีเด็ดงานนี้ไม่แคล้วเจ้าถิ่น เอชเจเค เฮลซิงกิกินนิ่มตามคาดแม้เลขแรกจะฟาดมาก่อน 2-0 ในฐานะกันตุกะ แต่เลข 2 ก็ได้กลับมาบู๊ในรังเหย้าของตัวเอง และน่าจะกุมความได้เปรียบได้หลายด่าน อีกทั้งมาตรฐานและความมั่นใจก็รู้ดีมีทรงกับคู่แข่งเยอะเมื่อเทียบกับมาริบอร์ที่แพ้รวด4หนท้ายทุกรายการและโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ7เม็ดเลยทีเดียว และมีถึง 3 นัดที่ยิงใครไม่ได้เลย ต้องยอมรับว่างานนี้เหนื่อยหนักเอาเรื่อง ไม่แปลกที่เรจะเปิดมาเอียงซ้ายฝั่งเจ้าบ้านมากกว่า แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาฟันธงจัดโหลด เอชเจเค เฮลซิงกิพิชิตชัยต่อ เอชเจเค เฮลซิงกิ 0.5 ฟันธง เอชเจเค เฮลซิงกิชนะ 1-0 อัตราความมั่นใจ 8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกระหว่างทีมสโลวักโกเช็กปะทะเฟนันบาเช่ตุรกี สนามแมสกี้ฟอสบาโลวีสตาดิโอนมิราซาวาวาเลนตีเวลาเที่ยงคืนราคาบอลเฟเรนบาเช่ต่อ 0.25 ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีม สโลวักโก ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เฟเนบาเช่ ชนะ 2 เสมอ 3 ความพร้อมล่าสุดของ 2 ทีม สโลวักโก ตัวแทนจากประเทศเช็กจะเปิดรังเอาชนะฮาริเดกคราฟโลฟ 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมก่อนลงฟาดแข่งจะหมดสิทธิ์ใช้งานตานิลาฟฮอฟบันแนวรับจอมเก๋าวัย 32 ปี ที่รับ 2 ใบเหลืองโดนไล่ออกจากสนามไปโดยปริยาย ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งคาดว่านัดนี้เตรียมวางหมากในระบบ 4-1-4-1 โดยมีวลาซีฟินยับสกี้ออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายและใช้มิซานทราฟนิกกับมาริกฮาฟริกปักหลักคุมแดนกลางตามระเบียบเฟเนบาเช่ตัวแทนจากประเทศตุรกีหรือทูเคียเพิ่งจะเปิดรังเจ้าอุมรานิเยสเปอร์ 3-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมทีมกันลงสนามจะไร้เงานาซิมซันการเร่เมิร์ดฮาคานยันดาสเซอร์ดาอาซิสเฟอร์ดี้คาอิโกลูโจชัวคิงกับอีฟานคิวเวซี่เหล่าบรรดาแข่งเดี่ยงที่ไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมดคาดว่าแมตช์นี้เตรียมจัดทัพในระบบ 4-1-3-2 โดยมีรูมากับลินคอนเฮรินเก้ควงคู่กันลาสกอนเดนาและใช้มิเกลเครสโปรับจ็อบเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนด้านหลังตามสูตรทัศนะของบอลทีเด็ดทีมเยือนเฟเนบาเช่เหนือกว่าชัดเจนและน่าจะย้ำใช้ได้สบายๆแม้สถานการณ์จากเลขแรกชนะมาถึง 3-0 กุมความได้เปรียบอย่างถึงที่สุดแต่สำหรับเลข 2 ก็ยังมองว่าพวกเขามีโอกาสบุกซิลชัยได้อย่างไม่ยากเย็นจริงอยู่ที่มีการโรเตชันแน่นอนทว่าหากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลังเสริมแล้วก็ยังดูดีมีฟอร์มและขุนหน้าคุ้นตามากกว่าด้านรายละเอียดจากเลขแรกเป็นฝ่ายบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวซึ่งตลอด 90 นาทีสโลวักโกมีโอกาสเข้าทำได้เพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงฟันธงจัดมาเฟเนบาเช่เฮลั่นซอยต่อเฟเนบาเช่ 0.25 ฟันธงเฟเนบาเช่ชนะ 1-0 อัตราความมั่นใจ 8-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายวิเคราะห์บอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 ระหว่างทีมดูเดแลงอันดับ 1 ลักเซมเบิร์กปะทะมันโมอันดับ 6 สวีเดน สนามตาร์ยอสบอสบัมเวลา 01:00 ราคาบอลมันโมต่อ 1 ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีมดูเดแลงชนะ 3 แพ้ 2 มันโมชนะ 2 แพ้ 3 ความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นดูเดแลงตัวแทนจากลักเซมเบิร์กภายใต้การทีมของคาร์ลอสฟังโกเอโรผลงานในเลกแรกพวกเขาบุกไปพ่ายมันโมมาก่อนถึง 0-3 ส่วนความพร้อมในเกมนี้จะไร้เงาชานมอเรนกองกลางที่ติดโทษแบนในเกมดังกล่าวคาดว่าฟิลิกโบยิสมิดฟิลด์จากโครเอเชียจะได้ลงสนามแทนด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 โดยแนวรุกจะใช้เดวิดเซนาซีคอยสร้างสรรค์เกมสนับสนุน2หูห่องในหน้าอย่างซาวมักโนและซาเมียฮัสจีลงบูในเกมนี้และมาข้ามฝั่งกันที่ทีมเยือนกันบ้างล่ะครับสำหรับมันโมสโมสรตัวแทนจากสวีเดนเกมแรกพวกเขาถล่มดูเดแลงมาก่อน 3-0 ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างมากเลยทีเดียวส่วนสภาพความพร้อมเกมนี้นั้นไม่มีมาอาเม่ซีบีที่บาดเจ็บยาวรวมถึงออสการ์เลวิกกี้ที่เจ็บลงสนามไม่ได้เช่นเดียวกันขณะที่ในรายของอันเดรสกิตเทนเซนกองกลางกัปตันทีมที่พ้นโทษแบนกลับมาพร้อมลงสนามได้อีกครั้งด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 แนวรุกจะวางเวตโกนัมเบอร์เซอร์วิสกับอันโลตอยโวแนนลงล่าสกอร์ในเกมนี้ทัศนะของบอลทีเด็ดเจ้าถิ่นดูเดแล็งตัวแทนจากลักเซมเบิร์กนัดแรกพวกเขาบุกไปพ่ายมาก่อน 3-0 แมตช์นี้ได้เล่นในบ้านก็จริงแต่การโดนมาก่อน 3 เม็ดในเกมแรกก็จัดว่าพวกเขาเจอของแข็งมากๆเลยทีเดียวหากจะหวังเข้ารอบต่อไปราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนบุกมาต่อ 1 ลูกแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีสุดครับเพราะมันโมระดับเหนือกว่าแนวรุกคมกริบโดยเฉพาะทางฝั่งขวาของโจเซฟคีซี่กับเฟลิกเมโมที่ประสานงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยมเกมนี้เชื่อว่าจะแผลงฤทธิ์อย่างแน่นอนเพราะดูเดแล็งเล่นในบ้านต้องเปิดเกมรุกสู้อยู่แล้วเกมนี้น่าจะเข้าทางมันโมแน่นอนอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรัซับมากกว่าครับฟันธงมันโมชนะแน่ฟันธงสกอร์มันโมชนะ 2-0 อัตราความมั่นใจ 8-10 ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวันสามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน